หอยเราก็มาล้างแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะอร่อยน้ำกันเด้อคุณนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะว้าว หมอนจะไม่ชอบทำเผ็ดค่ะปรุงแล้วนะคะ อาหารแม่หมอนทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็แล้วก็ หอมใบเลื่อยหรือว่าหอมซุปเป็ดบ้านเราเหรอค่ะ หอมใบเลื่อยหรือว่าหอมซุปเป็ดบ้านของเรา ปลาร้าหน่อยค่ะ แล้วก็บันเลงตำได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะว้าว หมอนจะไม่ชอบทำเผ็ดเนาะ นี่แหละค่ะจะได้อร่อยน้ำกันนะคะเพื่อนๆค่ะ หอยเราก็มาล้างแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะอร่อยน้ำกันเด้อคุณนะ ทีนี้แม่หมอนก็จะปรุง ปลา หน้าตาค่ะขอบคุณนะคะที่เขารับชมโอ้ยค่ะ มาค่ะ ป้าดเต็มจานเลยค่ะพี่น้องค่ะ ใส่หอยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารบ้านๆของแม่หมอนไตรเหมือนเดิม แม่หมอนก็ต้มแล้วนะอร่อยอร่อยขาวจั๊วเนาะค่ะเนาะหน่อไม้ส้มแล้วก็ จะมีหอยเยอะๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะจะมีหอยเยอะๆนะคะอร่อยอร่อยขาวจั๊วเนาะค่ะเนาะหน่อไม้ส้มแล้วก็ จะมีหอยเยอะๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะจะมีหอยเยอะๆนะคะหอยเราก็มาล้างแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะอร่อยน้ำกันเด้อคุณนะ เนาะค่ะเนาะ ก็ใหญ่กินเผ็ดไม่ได้นะคะนี่ค่ะอนุญาตชิมนะคะ อืม แล้วก็ หอมใบเลื่อยหรือว่าหอมซุปเป็ดบ้านเราเหรอค่ะ หอมใบเลื่อยหรือว่าหอมซุปเป็ดบ้านของเรา ใส่จานได้เลยเพื่อนๆค่ะ อืมค่ะปรุงแล้วนะคะ อาหารแม่หมอนทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็มีใบ ใบขิงหอมแพรว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ว้าว แม่หมอนจะไม่ชอบทำเผ็ดว้าวเพื่อนๆค่ะ เพื่อนได้อะไรทานเนาะ ทานกับแม่หมอนด้วยนะคะอาหารบ้านๆแม่หมอนอร่อยนะคะ ปลาร้าหน่อยค่ะ แล้วก็บรรเลงตำได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลา หน้าตาค่ะขอบคุณนะคะที่เขารับชมล้าง ออกจากขวดแล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็มาต้มค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆหน้าขาว หน้าขาวๆใส่จานได้เลยเพื่อนๆค่ะ ว้าว เยอะจังเลย ทานกับแม่หมอนนะคะ อาหารบ้านๆของแม่หมอนอร่อยจังเลย ปลาร้าหน่อยค่ะ แล้วก็บรรเลงตำได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยค่ะ มาค่ะ ป้าดเต็มจานเลยค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ทีนี้แม่หมอนก็จะปรุงว้าว เยอะจังเลย ทานกับแม่หมอนนะคะ อาหารบ้านๆของแม่หมอนอร่อยจังเลยมีใบ ใบขิงหอมแพรว แล้วก็ หอมใบเลื่อยหรือว่าหอมซุปเป็ดบ้านเราเหรอคะ หอมใบเลื่อยหรือว่าหอมซุปเป็ดบ้านของเรานะ ทีนี้แม่หมอนก็จะปรุงเนาะ นี่แหละค่ะจะได้อร่อยน้ำกันนะคะเพื่อนๆค่ะ อร่อยอร่อยขาวจั๊วเนาะค่ะเนาะหน่อไม้ส้มแล้วก็ จะมีหอยเยอะๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะจะมีหอยเยอะๆนะคะหอยเราก็มาล้างแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะอร่อยน้ำกันเด้อคุณนะ อันนี้ก็แป้งนัวหรือชูรสเรา น้ำปลานิด ก็ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วนะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะไม่เผ็ดโอ้ยค่ะ มาค่ะ ป้าดเต็มจานเลยค่ะพี่น้องค่ะ อืมค่ะปรุงแล้วนะคะ อาหารแม่หมอนทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็อร่อยอร่อยขาวจั๊วเนาะค่ะเนาะหน่อไม้ส้มแล้วก็ จะมีหอยเยอะๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะจะมีหอยเยอะๆนะคะอร่อยอร่อยขาวจั๊วเนาะค่ะเนาะหน่อไม้ส้มแล้วก็ จะมีหอยเยอะๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะจะมีหอยเยอะๆนะคะอร่อยกับแม่หมอนเด้อค่ะ ได้แล้วนะคะอาหารแม่หมอน แล้วก็ หอมใบเลื่อยหรือว่าหอมซุปเป็ดบ้านเราเหรอคะ หอมใบเลื่อยหรือว่าหอมซุปเป็ดบ้านของเราหอยเราก็มาล้างแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะอร่อยเหมือนกันเด้อคุณนะ อืมค่ะปรุงแล้วนะคะ อาหารแม่หมอนทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนได้อะไรทานเนาะ ทานกับแม่หมอนด้วยนะคะอาหารบ้านๆแม่หมอนอร่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะว้าว แม่หมอนจะไม่ชอบทำเผ็ดค่ะปรุงแล้วนะคะ อาหารแม่หมอนทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็มีใบ ใบขิงหอมแพรว ก็ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วนะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะไม่เผ็ดเนาะ นี่แหละค่ะจะได้อร่อยน้ำกันนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยค่ะ มาค่ะ ป้าดเต็มจานเลยค่ะพี่น้องค่ะ ใส่หอยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารบ้านๆของแม่หมอนไตรเหมือนเดิม แม่หมอนก็ต้มแล้วนะ ทีนี้แม่หมอนก็จะปรุง ป้าด หน้าตาค่ะขอบคุณนะคะที่เขารับชม ใส่หอยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารบ้านๆของแม่หมอนไตรเหมือนเดิม แม่หมอนก็ต้มแล้วนะ ใส่หอยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารบ้านๆของแม่หมอนไตรเหมือนเดิม แม่หมอนก็ต้มแล้วนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะว้าว แม่หมอนจะไม่ชอบทำเผ็ดอร่อยกับแม่หมอนเด้อค่ะ ได้แล้วนะคะ อาหารแม่หมอน ปลาร้าหน่อยค่ะ แล้วก็บรรเลงตำได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่หอยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารบ้านๆของแม่หมอนไตรเหมือนเดิม แม่หมอนก็ต้มแล้วนะหอยเราก็มาล้างแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ อร่อยเหมือนกันเด้อคุณนะ อ่า นี่ค่ะ หอยเราก็มาล้างแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ อร่อยเหมือนกันเด้อคุณนะ ก็ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วนะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะเมื่อกี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ